Ocean Abyss แหม น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ เฮ้ย นี่นะ
ミッションスタート。ミッションの魚ヒット。
โอ้มันมี mission ด้วย เก็บปลาให้ได้กี่ตัวสามตัว
ミッションの魚ゲット。
ได้หนึ่งตัวแล้ว แอนนี่ท้ายปลาอะไรก็ได้เหรอ ประเภทไหนก็ได้ อืม มาสิ
ミッションの魚ヒット。
ปลาอะไรวะเนี่ย เขียวๆเนี่ย ปลาตะไคร่น้ำ
聞いてるぞ。
แน่นอน เข้ามาเร็วๆ อย่าดื้อ แหม่ ดื้ออะ
ミッションの魚ヒット。
โอ้ นี่ ได้ปลาโคมไฟอีเกีย อ้าว ขาดอีก
ミッションの魚ヒット。
ได้ปลากระปะมา
ミッションの魚ヒット。
ปลาอะไรพี่เข้มมองไม่ชัดเลย เฮ้ย ปลาทำไมหน้าเหมือนไอโซพอดเลย มันอยู่ในทะเลเหรอ
ミッションの魚ヒット。
แบบเบ็ดเราไม่ทนเลยอะ
ミッション終了。ゲット。
Snailfish ตัวอะไรวะเนี่ยปลา snail หน้าตาน่ารักจัง
宝箱クグレートクラス接近中。グレートクラスを釣り上げよう。
เฮ้ย ปลาตัวใหญ่มา
グレートクラスヒット。
เข้ามาเลย
いける。
โห มัน มันแข็งขืนว่ะ
グレートクラスヒット。
เข้ามา
効いてるぞ。ヒット。
ปลาตัวเล็ก
ウルトラ石ゲット。あとみっつで揃うよ。ヒット。
เฮ้ย ได้แมงกะพรุน
いける。
แมงกะพรุนทำไมหน้าตาแบบนั้นน่ะ
ヒット。いける。ゲット。
ได้ snailfish มาอีกอันแล้ว
グレートクラスヒット。
มาเลยเจ้าปลาตัวใหญ่
強ダメージ。いける。強ダメージ。モンスタークラス接近中。
โหแสงมันจ้าเหลือเกินปลาทอง
スタート。
จับปลาทองให้ได้
モンスタークラスヒット。
เข้ามา
牙ゲット。ウルトラ石ゲット。あとふたつ。ウルトラ必殺技は超強力だ。モンスタークラスヒット。
เข้ามา
効いてるぞ。残りろくじゅうびょう。牙ゲット。
โถมันฮึบนี่แน่
スーパークラスヒット。
ได้ปลาหมึกปลาหมึกอะไรวะเนี่ยหน้าตาประหลาดเหลือเกินอุบาทจริง
スーパークラスゲット。
ดัมโบออคโทปัสเหรอปลาหมึกดัมโบ้เหรอหน้าตาอย่างนี้ไม่เคยเห็น
残りさんじゅうびょう。効いてるぞ。
เข้ามาไอ้ปลาทองทองแบบนี้พี่เข้มก็ไม่เคยเห็นนะ
牙ゲット。ウルトラ石ゲット。あと一つ。
ฮึบอีกสิบสี่วิเพื่อนๆ
残りじゅうびょう。モンスタークラスヒット。
ตัวสุดท้าย
強ダメージ。強ダメージ。
ซัมมอนเลยซัมมอนมาน้ำออกมาช่วยโจมตี
モンスタークラスゲット。
ได้แล้ว <laughs> ได้ตั้งแปดสิบเหรียญน่ะ
終了。